เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเมื่อเกาะ rtk ได้แล้วใช่ไหมเราจะสอนวิธีการสแกนแผนที่เส้นทาง ให้เอาโดรนมันขึ้นถ่ายรูป เพื่อจะให้แผนที่นะมัน real time เป็นภาพชัด เมื่อเราเกาะ rtk แล้วเราถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้อยู่ในอันนี้นะ ถ้าทำแผนที่เส้นทาง อันนี้คือจะใช้เป็นระนาบเดียวคือใช้กับพื้นนาเรา แต่ถ้าเกิดเราจะทำแผนที่ต้นผลไม้อย่างพืชสวนเนี่ยให้ใช้อันนี้เป็นตัวถ่าย มันจะถ่ายมาทั้งค่าพิกัดความสูงด้วย และขอบแปลงด้วย แต่ถ้าเกิดใช้เส้นทางเนี่ยใช้เฉพาะงานนาเรา ดังนั้นให้เรางานนาเรานะครับ ให้ใช้การเส้นทางปึ๊บแล้วเราก็มาสั่งเขาสมมุติว่าผมจะมาบินแปลงใหญ่ แปลงนี้ที่เป็นรูปนานี้อย่างนี้นะครับ รูปสแลนนี้ แปลงถ้ามันใหญ่มากมากกว่า 30 ไร่ เราไม่สามารถสแกน ละเอียดเหมือนสวนผลไม้ได้ ให้เราใช้เทคนิคสแกนเฉพาะขอบแปลง โดรนมันจะถ่ายรูปเฉพาะขอบมา เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการข้างในให้แม่นยำโดรนบินงานนาเราต้องการแค่มองขอบแปลงให้ชัด เราโดยใช้วิธีนี้ปึ๊กกดเพิ่ม ดำเนินการต่อตกลง ให้ใช้นี่ดูตรงนี้ให้ชัด เส้นทางในพื้นที่ก็คือมันจะสแกนถี่อย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดใช้เส้นทางขอบเขต หมายความว่าโดรนจะสแกนตามเส้นที่เราปัก คือขอบแปลงของนานี่นะ เดี๋ยวผมจะตีต่างเอาตรงหน้าบ้านนี้ให้ดูปุ๊บนี่ผมกดเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
กดเพิ่ม
Planning on low precision map. Please be aware of the risk of route deviation.
มันจะสแกนมาเฉพาะขอบ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ของแปลงอย่างเดียว คือโดรนจะขึ้นถ่ายรูปเฉพาะขอบ นี่นะ นี่คือฟังก์ชันเส้นทางขอบเขตพื้นที่ ใช้สำหรับนาแปลงใหญ่ๆ ระดับ 50 ไร่ 80 ไร่ 100 ไร่นะ ใช้อันนี้ เสร็จปุ๊บ ถ้าบอกว่าไม่ใช้ อันนี้ใช้สแกนละเอียด ละเอียดคืออะไร นี่คือแบบนี้ ถ้าเป็นต้นผลไม้ให้เราสั่งสแกนขอบแปลงอย่างนี้
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มันจะถ่ายตีตารางมาครบเหมือน เราบินแปลงนา
Precision map. Please be aware of the risk of route deviation.
ปึ๊ก
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เห็นไหมนี่คือโดรนจะขึ้นถ่ายรูปทั้งหมด แปลว่าในนาในขอบเขตนี้จะเห็นเป็นของจริงทั้งหมด พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมาสร้างแผนที่ได้ สมมุติผมสแกนอันนี้นะ แล้วก็ปล่อยมันบินเลย แต่เดี๋ยวเราปักเส้นทางให้ดีก่อน
The map accuracy is low.
กดพอดดิ
Please move the
โดรนจะบินไปที่จุดเขียวแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะมาทำแผนที่ต่อ โดรนพร้อมขึ้นไหม แบตเตอรี่มีอะไรมีหมดใช่ไหมก่อนจะขึ้นดูให้ดี หน้าการบุ้งการบินอะไรไปตั้งค่าอะไรไว้เปล่า แต่ขึ้นแผนถ่ายแผนที่เนี้ยมันจะขึ้นไปที่ 30 เมตรนะ ระวังเรื่องสายไฟกับบ้านคนด้วย ถ้าไปบินข้ามหลังคาบ้านคนก็อย่าทำ บันทึก ตอนนี้สั่งบินละ ขึ้นนะ มีคนป่ะ พอ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะโปรเซสภาพออกมา พอพอดไว้เดี๋ยว พอมาถ่ายมาเสร็จปุ๊บมันก็กำลังจะเนี่ยเห็นป่ะ process รอมันเสร็จให้แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ภาพของจริงหลังจากนี้เราก็จะปัก ขอบแปลงแล้วก็บินได้เลย นี่นะ พอไว้ ทีนี้พอเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ซูมเข้าไปดูเห็นป่ะภาพมันก็ชัดแต่ก็ยังชัดไม่เท่ากับ M3 ที่ผมไปถ่าย มันก็จะเป็นภาพของจริงขึ้นมาเหนือขึ้นมาแต่มันก็ยังมีหลุดมุมมั่งอะไรมั่งก็ดูเอาว่าตอนเราลากครอบให้มันครบไม่ครบ ทีนี้ ระบุแปลงเกษตรนะครับกด กำลังวางแผนเส้นทางให้เรากดวางแผนเส้นทางเพื่อจะสร้างแผนที่ให้โดรนบิน แล้วเราก็ mark จุดขอบเขตได้เลยสมมติว่านี่เป็นนาเราใช่ไหมเราก็ mark ได้เลย
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ดูจากภาพได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันคือของจริง แต่โดรนจะต้องเกาะ RTK อยู่นะ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มันถึงจะทำออกมาได้เพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ทีนี้ก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิม อยู่ที่เราแล้วเราจะให้มันเก็บขอบไม่เก็บขอบสมมตินี่เป็นนานะเราอยากให้มันเก็บขอบแล้วก็นี่สั่งเส้นทางและขอบเขตเห็นปะแล้วก็เซตระยะห่างของเราตามปกติ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เนี่ย เหมือนปกติเลยพอได้เรียบร้อยแล้วก็บันทึก เราก็มีแผนที่ให้เราบินแล้วพอถึงมาครั้งหน้าเราก็เรียกมาบินได้เลย เนี่ยแผนที่แม่งก็จะตรงกับ ความเป็นจริงที่ ภาพของจริงเลยเนี่ยอันนี้จริงเลยดังนั้น นักบินมีหน้าที่แค่เรียนรู้ว่าควรปักและเว้นขอบแปลงจากที่เราบินเท่าไหร่ ให้เรายึดขอบให้ได้เช่นเราปักหมุดไว้เนี่ยอยู่ระหว่างบนคันนาหรือเนื้อนากับนาใช่ไหมพอเราหาจุดยึดได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะเว้น1เมตร 1.5 เมตร 2 เมตรแล้วแต่เป็นเกณฑ์แต่ข้อเสียของระบบนี้ก็คือถ้ามันเป็นต้นไม้ใหญ่พุ่มไม้ใหญ่อะเช่นต้นจามจุรีอะเราเข้าไปใต้ต้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามองจากด้านบนลงมาด้วยระบบเราก็ต้องสั่งเว้นมันออกมา แต่ถ้านาโล่งอันนี้สนุกเลย แล้วต่อไปไม่ต้องมีเก็บขอบเลยเรียกแผนที่นี้มาบินได้เลย